จังหวัดสตูล ปล่อยขบวนรถจักรยานจากประเทศมาเลเซีย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่ด่านชายแดนวังประจันหมู่ที่4 ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล นายพีรพัฒน์เงินเจริญ นายอำเภอควนโดน จังหวัดสตูล นายสามารถดอลล่าร์ อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ร่วมปล่อยขบวนรถจักรยานจากประเทศมาเลเซียจำนวน 98 คัน โดยมีนักปั่นและผู้ติดตามรวม 106 คน นำโดยดาโตฮะยี อามัด ไซนิบิน ยาฟา นายกสมาคมจักรยานรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย สำหรับขบวนรถจักรยานดังกล่าว เดินทางมาจากประเทศมาเลเซียไปถึงด่านชายแดนวังกะเรียนรัฐเปอร์ลิสเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกา จากนั้นคณะจักรยานจากประเทศมาเลเซียได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยและมีพิธีปล่อยขบวนดังกล่าวอย่างเป็นทางการ โดยขบวนจักรยานได้ปั่นมาแวะที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูล ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลุง อำเภอเมืองสตูล ได้แวะพักประมาณครึ่งชั่วโมง ต่อมาขบวนรถจักรยานได้ปั่นผ่านตำบลบ้านควน ตำบลเจ๊บีลัง อำเภอเมืองสตูล ไปสิ้นสุดที่องค์การบริหารส่วนตำบลเจ๊บีลัง อำเภอเมืองสตูล เมื่อเวลา 11 นาฬิกา และไปร่วมรับประทานอาหาร ร่วมละหมาด และร่วมทำบุญที่มัสยิดบ้านฉลุง หมู่ที่ 1 ตำบลเจ๊บีลัง ก่อนที่จะเข้าพักในโรงแรมในตัวเมืองสตูล ส่วนในตอนหัวค่ำวันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดสตูลได้จัดเลี้ยงต้อนรับที่สตาร์เรียนรีสอร์ทในเขตเทศบาลเมืองสตูล โดยขบวนรถจักรยานดังกล่าวมีกำหนดกลับประเทศมาเลเซียในวันที่ 3 กันยายน นายสามารถดอลล่าร์อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล บอกว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระชับสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันของทั้งสองประเทศ ภายหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เบาบางลง กิจกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล เทศบาลเมืองสตูล สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย News24 นิตยาแสงมณีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน